ค่ะลดสักหน่อย
มาแล้วครับชูชกก็ปรบมือให้ชูชกด้วยครับผม
เป็นเจ้าชาลี มีเจ้ากัญหากระมัง เฮ้ยไม่ต้อง หนีไป หนีไปให้พ้นทางข้าประเดี๋ยวเถอะประเดี๋ยวเอ็งทั้งสองจะต้องตกเป็นของข้า พระเวสสันดรพ่อของเจ้าประทับอยู่ที่ไหนล่ะ
อยู่โน่นจ้ะตา เสด็จพ่อประทับอยู่ที่นั่นน่ะ มาสิตาจะพาไป
เอ้ยไม่ต้องข้าไปเองได้
เหมือนจริงนะฮะ ชูชกสายย่อ
มีสิ่งใดหรือพราหมณ์จึงดั้นด้นทางทุรกันดารมาถึงเขาวงกต
บุญดีบารมีทรงโดยแท้ ดำเนินมาหลายที่ว่ามาถึงจนได้
ท่านยังไม่ได้บอกเราเลยว่าท่านมาถึงที่นี่ด้วยประสงค์ใด
คล้ายดังพระองค์ทรงทราบด้วยญาณแล้ว
ความกัดแจ้งแถลงไขก็โดยถ้อยความท่านเท่านั้นแหละพราหมณ์
ห่วงน้ำในปัญจมหานาที เต็มเปี่ยมอยู่เสมอ ไม่เคยเหือดแห้งไปชั้นใด หม่อมฉันคิดว่าพระองค์ทรงเป็นดังห่วงน้ำนั้น จึงมาทูลขอพระโอรสและพระธิดา ขอพระองค์ทรงประทานพระโอรสและพระธิดา ตามที่หม่อมฉันทูลเถิด
เช่นนั้นเราจะเรียกลูกทั้งสองมาให้ท่านกันแล้วกันนะพราหมณ์
ไอ้เสาเนี่ยมันบังชูชกเดินไปเดินีมา
ชาล
ยัง
กัณหา เอามาหาพ่อเถอะลูก
ก็ไปชูชกนักเลงแต่ว่านักเลงชักชูชก
ชาลี
ฟังบ่อยบางทีเนี่ยไม่ชมฝัน
เจ้ากับน้องอยู่ในสระนั้นหรือ
เดี๋ยว
มาเถิด
ที่ไหนนั่น
ขึ้นมาหาพ่อ
เออ ให้เบอร์ไว้ให้เบอร์
กัณหา ชาลีลูกพ่อ เจ้าเกิดมาเพื่อสละตัว บ่มบารมีที่พ่อบำเพ็ญอยู่ให้บริบูรณ์ เจ้าช่วยสอดส่งหัวใจของพ่อให้ชุ่มชื่น ขอลูกทั้งสองจงเชื่อฟังพ่อเถิด ขอเจ้าจงเป็นดั่งนาวา พาพ่อไปในทะเลคือภพ เพื่อพ่อจะได้โดยสารข้ามฝั่งคือความเกิด แล้วจะช่วยสัตว์โลกทั้งเทวดาและมนุษย์ได้ข้ามด้วย
อ๋อมีซ่อนแล้วนี่ หายไปแล้วกันหาชาลีหายไปแล้ว อ๋อนี่ไง ซ่อนอยู่ในกระเป๋า ตาโบ เล่นจริง
ชาลี แล้วกัณหาละลูก น้องอยู่ไหน ทำไมไม่ขึ้นมาหาพ่อ แม่กัณหา ลูกรักของพ่อ อย่าได้หนีซ่อนอยู่เลยนะลูกนะ มาเถิด มาหาพ่อ มาอยู่กับพี่ชาลีนะลูกนะ
มันนักเลง ร้องดัง ร้องดัง
ความที่เสด็จพ่อเจรจาเรื่องราวนี้ลูกทั้งสองได้ดีขึ้นแล้ว เสด็จพ่อสิ้นรักลูกทั้งสองหรือไรจึงมีใจมอบลูกให้ท่านเท่านี้
เออแน่เออแน่ ช่างเจรจาเสียด้วย
เจ้าความเข้าสกปรกนี่จะได้สิ่งเกินตัวชั่วช้านัก
อุบะ โอรสนี่ปากดีแท้ ว่าอย่างไรเราพระองค์จะมอบเด็กทั้งสองคนนี้ให้หม่อมฉันหรือไม่
เราชาติเชื้อหน่อกษัตริย์ขัตติราชไม่อาจคืนฝืนความที่ได้กล่าวไว้
ดี อันหม่อมฉันขอสิทธิ์แห่งความเป็นเจ้าของจะเคี่ยนตีเท่าไรก็ไม่เป็นไรหรอกกระมัง
ตามใจเถิดท่านพราหมณ์
แต่ไม่มีอภิสดาร ไม่แน่ อยากเห็นอันนี้ อันนี้กันนี่กันเมื่อวานก็เทศกันอะไรไม่รู้ตอนนี้
นี่แน่ จะเคี่ยนตีซะให้หลังแหลกเลย มา
มีคนเคยพูดว่าคนไม่มีแม่แม้จะมีพ่อก็เป็นเหมือนไม่มีทั้งพ่อทั้งแม่มาเถิดน้องกัณหาเรามาตายด้วยกันเถิดเพราะอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์เนื่องจากพระบิดาทรงบริจาคเราให้พราหมณ์เพื่อโมกซึ่งโหดร้ายหยาบคายเฆี่ยนตีเราเหมือนนายโคบาลตีวัว ข้าแต่พระบิดาชายนี้เอาไม้ตีลูก เหมือนตีทาสที่เกิดมาในเรือนเตี้ย เขาคงไม่ใช่พราหมณ์ที่ประพฤติธรรมเป็นแน่ แต่คงเป็นยักษ์แปลงตัวมาเป็นพราหมณ์เพื่อขอลูกไปกิน ลูกทั้งสองกำลังจะถูกเจ้าปีศาจร้ายจับตัวไป แต่พระบิดาไม่ช่างอะไรทรงมองเฉยอยู่ได้ฮือฮือ
กัณหา ชาลีลูกพ่อ เจ้าเกิดมาเพื่อสละตัว บ่มบารมีที่พ่อบำเพ็ญอยู่ให้บริบูรณ์ เจ้าช่วยสวดส่งหัวใจของพ่อให้ชุ่มชื่น ขอลูกทั้งสองจงเชื่อฟังพ่อเถิด ขอเจ้าจงเป็นดั่งนาวา พาพ่อไปในทะเลคือภพ เพื่อพ่อจะได้โดยสารข้ามฝั่งคือความเกิด แล้วจะช่วยสัตว์โลก ทั้งเทวดาและมนุษย์ได้ข้ามด้วย
ช่างควรให้ได้สิ่งใดไป เร่งไปให้ถึงเรือนข้าเป็นทาสรับใช้ให้กับข้า ไป
สักประเดี๋ยว
สักประเดี๋ยวเถอะพราหมณ์
มีสิ่งใดอีกเล่าพระองค์
พราหมณ์ ข้าพเจ้ารักลูกทั้งสองมาก แต่ที่รักมากกว่าลูกทั้งสองเป็นร้อยเท่า พันเท่า แสนเท่า คือพระสัมพันยุตยาน ขอให้การบริจาคทานครั้งสำคัญนี้ จงเป็นปัจจัยสนับสนุนให้ได้บรรลุพระสัมพันยุตยานเถิด
ตัวละครเดินนิดนึงนะคะ